มื้อนั้นเด้อเฒ่า
ได้เลย
แซ่บอีหลีมันโอ้กูคิดน้ำอำลำอำลำอยู่
เอา สิสิบ่ให้ติดดูกเลยเด้
เออ
บ่ติดดูกเลยแลบ มีดต้องคมนะครับ
มีดต้องคม
ชึบนี่เห็นบ่นี่
เชื้อ
แหลมมันสีอะไรจิ๊กจิ๊กจิ๊กมัน
เออเออ อือหือ
ใช้ปังตอแร่นะครับ
ใส่ปังตอแรกสังเกลือแร่เนื้อขาวคนเกลือ ปลาได้มากไหมไหม
แล่ปลาอย่าให้มันติดกระดูก
อืม
ให้ติดกระดูกนะครับ ว่าเราจะเอาไปลาบ
มาใหม่เลย
เห็นบ่ เดี๋ยวแต่กลางเห็นไหม
ใหม่ๆสด
เอาไว้ฮะ
ๆอ่า
กระดูกที่ติดมานี่เอาออก
อืมเฮ็ดจังซี่บ่เฒ่า
ออกให้ไปเลย
อืม
อันนี้เอาไปต้ม
เอาไปต้มสดน้ำใส่มดแดงบันส้มๆเอ้ยดึงหัวออกก็บ่ออก
ใส่มดแดง
<laughs> สดน้ำโคกโคก
มันมันก็สิเหลืออยู่
แต่เนื้อมันมันบ่บาน
เนื้อมัน
เออ อ่ะ อะไรเรา
อย่าให้เหลือกลาง
อืม อย่าให้เหลือกลางมันบ่เฒ่า
หั่นเป็นชิ้นเล็ก
อืม
ๆน้อยเลยวิธีแล่ปลาที่
อืม
วิธีแล่อยู่สองอย่างแบบนี้
แบบเฉลียงกับแบบบ่เฉลียง
อันนี้อันนี้ก็นี่ก็ทางขวาง
เออ
ทางขวางถ้าแล่ปลาทับทิมไอ้ปลา ปลาตะเพียนมันจะตัดก้าง
อืม
แต่ไม่มีก้าง
อืม
แล่แบบนี้
แร่แบบนี้นะคะต้องแร่แบบนี้
อันนี้แหละ อันนี้แล่แบบปลาแซลมอน
อืม
อันนี้แล่แบบปลาแซลมอนเด้อันนี้นี่แล่แบบปลากระพง
อืม
เนื้อปลากระพง เอาบางซ้ำกระดาษนี่ก็ได้
โอ้ยเฮ็ดบ่คือกันบ่เฒ่าปลาแต่ละปลามันต้องมีเคล็ดลับของมันนั่นบ่
มันเคล็ดลับ
โอ้
เห็นบ่นี่ชึบ
โอ้สร้างว่าเถอะพี่น้อง
จะออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลย
อืม
มัก สับละเอียดก็สับเล็กน้อย
อืม
ว่าอันนี้มันบางแล้ว ถ้าอยากไม่ให้มีดติดเขียง ใส่
มีน้ำใส่
ต้องใส่ในนี้
เออ
เคล็ดลับก็คือไม่อยากให้มีดติดเขียงเวลาสับนี่
อืมมัน
กับกับเนื้อปลาติดมีดขึ้นมานี่
อืม
เอาน้ำพรม
เอาน้ำต้ม
เออน้ำพรมให้เนื้อปลามันสุ่มๆยังไงให้มันแห้ง
เออถ้าเขาสับสิบ่ได้ติดนี่จะบ่เหนียว
เออมันมันสิบ่ติดมีดสิบ่กระเด็นออก
เออ
จากเขียง
เออ
นี่คือนี่คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเอา
อืมเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ
นี่พ่อ เฮ็ดจังไดต่อ ใส่ในหม้อ
จัดการ จัดการ อ่า
นี่
มดแดง
นี่คือพระเอกของเรื่อง
พระเอกของเรื่องบู๊ยมดแดงบานตาแซ่บแท้
เอาลงไปเลย
นี่ล่ะแนวแซ่บนี่ล่ะ
ไปแง่มากมันหันมันแดง
อืม
เขาคั่นเลย
อืม
คั่นใส่ปลาเลย
นี่บอกเขาว่าข่าข่าบักสมก่อนนี่
เออเขาคั่นใส่ให้เนื้อปลาในคาแบบว่า
เออ
มันเปรี้ยวนะ
เออ
ความข้าวมันสิออก
เพราะว่าคั้นบักสมให้มันได้ได้นี่
อืมคั่นผสมมันได้ได้เนี่ย
อืม
ที่บ้านเขาเอิญนะ
อืม
หลับปลาตะเพียนปลาสูตรปลาอย่างก็แล้วแต่ความสำคัญจะให้มันติดกลางเข้ามา
อืม นี่พอได้ยินเขาเจ้าว่าอยู่ถ้าค่ะถ้าเฮาคั้นบักสมได้มันก็สิแซ่บ
คั่น เออคั่นให้มันได้
เออ
มันสิบ่ข้าว
อืม
กลางบ่อย่าให้มีกลาง
อืมตั้งไม่ให้มี
หลังจากนั้นเราก็ปั้นน้ำออก
อืมสร้างบ้านเด้อเฒ่า
ต่อไปนี้เราจะทำเป็นเครื่องเครื่องลาบก็คือต้นหอมแดง
อืมเป็นตาแซ่บค่ะ
นี่หอมแดงหอมแดงกับซอยซอยบาง
ป๊าดเป็นไงเนื้อเนื้อขาวจั่วเลยคันมดแดงได้
สีบ่มีความ ไอ้ข้าวได้เด้
อืม
แต่ว่าท่านจะกินสุกกะเพื่อความปลอดภัย
ต้องไปทำสุกก่อน
เราก็ต้องไปทำสุกก่อนแต่ว่า
เออ
ขอแนะนำให้กินสุก
อืมเพื่อความปลอดภัย
หลังหลังจากลาบเสร็จแล้วปรุงรสชาติแล้วไปคั่ว
อ่ะ เอาไปคั่วก่อนทำสุกกินฮ้อนๆมันจึงปลอดภัย
มันนี่ก็จะใส่
เออ
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีใส่ลงไปเลยค่ะ อืม
หอมผักชีนี่ก็จะใส่ทีหลัง
อ่า ชั่วชั่วชั่วอืม
แต่ว่างานงานนี้เขาจะใส่
ตัวใส่หยังค่ะ
พริกสดจักหน่อย
พริกสดจักหน่อย
อ่าสดจักหน่อยสดเก็บมาจากสวนเขานี่แหละ
อืมนี่ล่ะแนวมันแสบเถ่าเอ้ยนี่ล่ะ สดนี่ล่ะ
ใส่พริกสด
เออ
หั่นใส่จักหน่อย
อืม
แต่ว่าพริกป่นก็จะใส่อยู่
เออ
แต่ว่าจะใส่พริกสดเข้าไปอีก
ใส่พริกสดเข้าไปอีก
อ่าใส่ลงไป
อ่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคน
เออเราเพิ่งคนเออ
อย่าเพิ่งคนนะ
หาเครื่องกัน
อีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือไม่ให้ปลาคาวปลาปลาปลาของไทยมัน
ตะไคร้เฮ้านี่
มันบ่เป็นปลาญี่ปุ่นปลาญี่ปุ่นพวกซาบะพวกอย่างนี้พวกแซลมอนมันสิบ่คาว
เออ เออเฮาใส่
ใส่ตะไคร้ซอยให้ละเอียด ซอยเป็นฝอยเลยนะ
ซอยให้มันฝอยๆทีเถอะ อืม ตั้งว่าแต่หอมตะไคร้แต่กินตะไคร้ก็กินขาดแล้ว
ครับให้ละเอียดละเอียดละเอียดไปเอาละเอียดคิดว่าละเอียดนั่นแหละ
ตะไคร้ เออ
คิดว่าตัวเองคิดว่าละเอียดพอละ
หอมห่วยห่วยประมาณ
อันนี้ละเอียดแล้วนี่
ชู
ต้องปรุง
อ่า
อันนี้อันนี้อันนี้ที่ปรุงแบบนี้นะ
ชูรสของเรา อ่า
ปกติเขาจะเอาผักใส่ที่หลังแต่ว่าเขาจะปรุงไปเลย
แมน อันนี้เจ้าเฮ็ดพร้อมไปเลยเห็นบ่
ปรุงไปเลยเพราะให้มันได้รสชาติไปน้ำ
อ่า อ่า อ่าน้ำปลา
ใส่พริกป่นลงไป ให้มันออกเผ็ดๆจักหน่อย
อ่า
บ่เผ็ดมันจะมีรสคาว
อืมอ่ะข้าวคั่วเท่า
โชกัวซะอีก
เอออุ้ยแต่แซ่บแต่เท่าหอมกินข้าวคั่วห่วยห่วยบัน
นี่มันจะออกมาเป็นแบบนี้มันจะแข็งเห็นป่ะ
อืม
แต่จะโก้เลย
อุ้ย
ก้อยปลาซิวก็คือกัน
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนี่ยเนาะคุยอยู่เด้เนาะ
ก้อยปลาซิวก็คือกัน
นี่ข่อยมักอยู่ได้ลาบปลาเนี่ยข่อยมัก
เดี๋ยวบะหมี่กินกับกัว
อืม อืม
เป็นไงผ่านบ่
หอ มหอมเท่า
ผ่านบ่เถ่าพี่มือ
ทานทานทานเนื้อขาวจานทานเลยเท่า ใส่สมมดแดงพร้อมโอ้ยสิไปใส่วะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ
ปื๊ดอะแม่แตกสะเลย
ป้าดเตรียมจานมาเตรียมจานมาบัน
อืม
อืม อื
ป้าถั่ว
ม ก้อยย่ำใดก็แซ่บย่ำนั่นอื้อมื้อนี้แฮงแซ่บกว่ามื้อนั้นเด้อเฒ่าบ่ได้ย่อง มื้อนี้แซ่บแฮงอีดี
จะรีบ่
อืม
แซ่บอาจารย์มา
อาจารย์มาค่ะ อืมรสเด็ดเลยมื้อนี้
นี่ฉันจะกินสุกก็เอาไปขั่ว เพื่อความปลอดภัย
ปาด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  บ่ได้ย่องเด้อมื้อนี้แซ่บก้อยใส่แม่มดแดง
นี่เท่า นะครับ
อืมไปกินน้ำกัน
ลาบปลาใส่มดแดงนะครับพี่น้องนะสูตรอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
อืม ปลาใหม่ๆสดๆแม่นจ้า
บ่อข้าวครับบ่อข้าว เป็นลาบปลานิ่นครับเอาแต่เนื้อน้อง กินน้ำกันครับ
ไปเถอะ อืมไปไปกินห้องแซ่บได้แซ่บดี